ถ้าเกิดว่าลูกของเราเนี่ยมีการทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งเราอย่าเพิ่งไปว่าหรือไปดุเขาอะนะคะ เพราะการไปว่าไปดุเขาเนี่ยมันจะทำให้เด็กขาดความเชื่อมั่นได้นะคะ ต่อไปเขาก็ไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้ด้วยตนเองของเขานะคะ ความเชื่อมั่นมันก็จะไม่เกิดนะงั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เมื่อเขาทำความผิดเราต้องมาดูเหตุผลก่อน ลองถามเขาดูก็ได้ว่าทำไมเขาถึงทำผิดในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรต่างๆสำหรับตัวเขาบางทีก็เป็นเหตุผลเด็กๆที่ลองดูว่าเราสามารถที่ยอมรับตรงสัดส่วนนั้นได้นะคะก็อยากให้ผู้ปกครองดูแลเด็กๆให้ดีแล้วก็สอนเขาด้วยเหตุผลนะคะพอเวลาทำผิดก็อย่าเพิ่งดุอย่าเพิ่งว่าเขาเหมือนพอเวลาเราบอกให้เขาไปล้างจานอย่างเงี้ย เราบอกไปแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปล้างสักที ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นเรารู้สึกขัดใจใช่ไหมคะบางคนก็มาก็ดุด่าว่าลูกเลยจะต้องไปถามเขาก่อนว่าทำไมเขาถึงไม่ล้างจาน เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเช่น เขากำลังทำการบ้านแล้วการบ้านเขาจะต้องส่งภายในกี่ทุ่มกี่ทุ่มอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยการบ้านเขาก็ยังไม่เสร็จ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะลุกไปล้างจานได้แต่บางทีเขาก็ไม่กล้าที่จะขัดคำสั่งของคุณแม่ไม่กล้าที่จะบอกว่าเขากำลังติดอันนี้อยู่นะเขาไม่อยากไปล้างในเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยงั้นเราต้องฟังเหตุผลลูกๆก่อนนะคะเพราะการที่เราฟังเหตุผลเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้เขาเกิดความมั่นใจมากขึ้นในการที่เขาจะคิดเองว่าเขาควรที่จะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังแต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งเขาทุกอย่างแล้วจะต้องทำตามเราทุกอย่างเนี่ย เด็กก็ไม่สามารถจะคิดได้ด้วยตนเองนะว่าเขาควรจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถจะรู้ได้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่เขาควรที่จะทำก่อนแล้วอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะสอนให้เด็กๆเนี่ยมีระเบียบวินัยในตนเองเราควรจะสอนเขาอย่างไร การเล่นเนี่ยจะเป็นการฝึกวินัย ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีนะคะไม่ว่าเขาจะเล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะจะเล่นกับผู้ปกครองดีกว่าการที่เขาไปนั่งดูโทรศัพท์หรือดูทีวีนะคะเพราะอันนี้มันจะมีผลเสียต่อสุขภาพตาของเขาได้นะคะหรือพัฒนาทางด้านสมองของเขาได้นะการเล่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ขณะที่เขาเล่นของเล่นเนี่ยค่ะพอเวลาเขาเริ่มจะเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องบอกเขาทุกครั้งให้เขาเก็บของเล่นทุกครั้งให้เก็บใส่กล่องเราจะต้องมีกล่องให้เขานะคะกล่องมีกล่องหนึ่งที่ง่ายต่อการเก็บนะคะเพื่อจะจัดระเบียบให้ตัวเขานะคะพอเล่นเสร็จปุ๊บก็ต้องเก็บ เราก็ต้องให้เขาเก็บแต่สิ่งแรกๆที่เราจะสอนเขาได้ก็คือว่า อย่าเพิ่งสั่งให้เขาเก็บเองคนเดียวเราจะต้องมาชวนเขาเก็บเช่นมาช่วยกันเก็บกับคุณแม่นะคะหรือมาช่วยกันเก็บกับคุณยายนะ ของพอเล่นเสร็จจะต้องเก็บนะเพราะว่ามันจะได้ทำให้หนูมีของเล่นอีกไม่งั้นเดี๋ยวของเล่นจะหายต่อไปก็จะหาไม่เจอแล้วลูกแล้วหนูก็จะไม่มีของเล่นเล่นอีกนะแล้วก็ชวนเขาลักษณะอย่างเงี้ยพอเล่นเสร็จก็เก็บ ชวนกันเก็บ คุณยายก็เก็บคุณแม่ก็เก็บช่วยกันเก็บแล้วก็ลูกก็ช่วยเก็บนะคะแล้วก็ช่วยกันเก็บอย่างนี้ทุกครั้งแล้วทำอย่างนี้ทุกครั้งไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขารับประทานขนมเสร็จ หรือว่า กินข้าวเสร็จก็ชวนกันไปเก็บจาน อย่าให้เขาวางทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าเกิดวางทิ้งไว้เขาจะติดนิสัย กินเสร็จเขาไม่เก็บ ก็ต้องชวนกันเก็บนะคะพอกินเสร็จไปเก็บจานกันนะ แล้วก็พาไป ให้สอนตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะ อย่ามาสอนตอนโต ถ้าสอนตอนโตนี่ไม่มีความหมายเลยค่ะ เด็ก ๆเขาจะไม่เชื่อนะคะงั้นเราจะต้องสอนเขาตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะ ก็คือพอกินเสร็จก็ชวนกันไปเอาจานไปเก็บ ชวนกันไปเอาช้อนไปเก็บ พอเวลาดื่มน้ำเสร็จก็เอาแก้วน้ำไปเก็บอย่างเงี้ยแล้วก็ของทุกอย่างที่หยิบให้เก็บเข้าที่เดิมนะคะ พอเวลาเขาหยิบอะไรมาเล่น หรือหยิบอะไรมาใช้ ให้เขาเดินกลับไปเก็บที่เดิม แล้วทำอย่างนี้ทุกครั้ง แล้วก็ทำให้เขาทำบ่อยๆ จนเขาจะติดเป็นนิสัย พอเราสังเกตว่า ติดเป็นนิสัยแล้ว อันนี้เราก็โอเค เราสามารถที่จะปล่อยเขาได้ แล้วมันจะมีผลดีจนถึงอนาคตข้างหน้าเลยนะคะ แล้วพวกผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยจะไม่เหนื่อยในการที่จะดูแลลูกๆ พอเวลาเขาไปมีห้องส่วนตัวของเขาเองเนี่ย ห้องส่วนตัวของเขาก็จะเป็นระเบียบโดยที่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมานั่งทำความสะอาดกันใหม่ อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนะคะ การสอนเด็กๆมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มสอนตั้งแต่เด็ก ๆ เราคิดที่จะสอนเขาตอนโตนี่ไม่ได้ประโยชน์เพราะเขาไม่เชื่อฟังเรา ควรสอนตั้งแต่เขาเริ่มรู้เรื่องอะค่ะ แล้วทุกครั้งที่เขาทำได้ให้ชมเขาทุกครั้งนะคะ การชมเนี่ยเป็นการที่ทำให้เด็กมีกำลังใจในการที่จะทำในครั้งต่อๆไปนะคะ เด็กทำผิดอย่าเพิ่งว่านะคะ ที่จะดุด่าดูเหตุผลของเขาก่อนนะคะ ทุกครั้งไปนะ อันนี้เราก็จะได้ลูกที่มีระเบียบวินัย และเป็นคนที่ไม่หงุดหงิดง่ายนะคะเป็นการที่เขาจะมีห้องส่วนตัวในอนาคต มันก็จะทำให้ห้องของเขามีระเบียบวินัยมากขึ้น ถ้าเราได้สอนเขามาตั้งแต่เล็ก ๆนะคะทำไมเด็กโตขึ้นมาแล้วไม่มีระเบียบวินัย อันนี้เราต้องโทษตัวเราเองที่เราได้สอนเขาแล้วหรือยังนะคะ ระเบียบวินัยต้องสอนตั้งแต่เล็ก ๆ นะ สอนตั้งแต่ที่ก่อนอนุบาลก็ยังได้เลยค่ะ เริ่มที่จะรู้เรื่องแล้วเราก็เริ่มสอนวินัยได้เลยนะคะพอใช้ผ้าห่มเสร็จก็ช่วยกันพับผ้าห่มช่วยกันเก็บจาน เก็บขวดนม เก็บของเล่นช่วยกันก่อนนะคะพอช่วยกันเสร็จเด็กเกิดความชินหลังจากนั้นเขาก็เข้าสู่ระเบียบวินัยของเขาเอง แล้วเราจะรู้สึกว่าเราสบายมากๆพอเวลาเรามีลูกที่มีระเบียบวินัยนะคะงั้นพอเวลาเราสอนเด็กๆ เราต้องมีความอดทนนะคะ สอนเขาบ่อยๆ สอนแล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าซึมซับเข้าไปเอง แล้วอนาคตข้างหน้าเขาก็จะเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัย แล้วเราก็จะรู้สึกผ่อนคลาย โดยที่เราจะไม่เครียดว่าลูกๆของเราทำอะไรรกอีกแล้วนะคะ